วันนี้มา ทอดปลากัน นี่ทอดปลา ปลาอะไรเนาะ ปลาอะไรสักอย่างนี่แหละปลาอะไรก็ได้เอามาทอดขมิ้นอ่ะให้มันอร่อยอ่ะนะอย่าให้มันเหม็นคาวนะ เอามาล้างน้ำส้มสายชู แช่ไว้ประมาณห้านาทีสิบนาทีแช่แล้วเอาไปล้าง เนี่ย แช่ไว้เงี้ยน้ำส้มสายชูอ่ะ รับรองเลยไม่เหม็นคาวแล้วพอไปทอดแล้วมันจะกรอบด้วยนะ อร่อยมากแช่แช่น้ำส้มสายชูไว้แช่ไว้แล้วไปล้าง ทอดกับขมิ้น เนี่ย ขมิ้นทอดขมิ้นและกระเทียม ไปตำ แล้วก็พริกไทยดำ ลองดูนะเพื่อนๆอร่อยมากเลยเนี่ยไปตำพริกไทยดำ ตำ ใส่แล้วก็ตำด้วยกันเลย แล้วก็ ใส่เกลือ เกลือสีชมพู ใส่เกลือสีชมพูนะ ใส่เกลือสีชมพู ต้องใส่เยอะมากเดี๋ยวเค็ม ไม่ใส่น้ำปลา แล้วก็ ใส่ผงนัว นิดนึงผงนัว แล้วก็ตำ แล้วก็ไปตำให้ละเอียด ตำให้ละเอียดเนาะ ตำให้ละเอียด แล้วก็ไปหมัก หมักทิ้งไว้ประมาณ ห้านาทีสิบนาทีอ่ะ อร่อยมาก ทอดไฟอ่อนอย่าทอดไฟแงเดี๋ยวขมิ้นมันจะไหม้ ขมิ้นกระเทียมจะไหม้เร็ว ทอดไฟอ่อนๆทอดไปเรื่อยๆให้เหลือง เนี่ยพอแล้ว เนี่ยประมาณเนี้ย มองเห็นปะ เนี่ย ประมาณนี้ ตามประมาณนี้ แล้วก็ไปหมัก ปลาไปล้างล้างก่อนแช่ไว้สิบนาทีห้านาที แช่สักพักแล้ว ล้างให้สะอาด ล้างให้สะอาด แล้วก็ไปหมัก เนี่ย ไหมใส่กิ้งเลย ใส่กิ้งเลยเนี่ยเนี่ยใส่กิ้ง ล้าง สี่ห้าน้ำอ่ะ ก็ไม่มีกลิ่นคาวเลย ล้างให้สะอาดจ้า แล้วก็ไปหมักเนี่ยล้างสะอาดแล้วไปหมัก หมักทิ้งไว้ หมักทิ้งไว้เนาะเนี่ย คลุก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  อร่อยมาก เป็นสมุนไพร ขมิ้น ล้างไม่ค่อยออกนะมือเดี๋ยวไปล้างกับไอ้นั่น แอลกอฮอล์ล้างออกหมดเดี๋ยวล้างถ้าล้างน้ำเปล่าล้างไอ้เนี่ยมือล้างไม่ออกนะ ขมิ้นมัน จะล้างออกยาก เนี่ย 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 เดี๋ยวไปทอด หมักไว้สัก ยี่สิบนาที ทอดกับน้ำมันรำข้าวนะ รับรองเลย มีประโยชน์มาก เนี่ยหมักเอาไว้ ยัดในท้องมั่งขมิ้นมันยังเหลือเยอะยัดใส่ในท้องเอาไว้ มันจะได้ดับกลิ่นคาวด้วยแต่ล้างน้ำส้มสายชูแล้วมันไม่เหม็นคาวแล้วแหละ แต่มันเหลือก็ยัด ยัดใส่ท้องเอาไว้ ทำข้าวไปใน เนื้อปลาเยอะๆเนี่ย ขมิ้นมันเหลือไม่ต้องทิ้งเสียดายยัดเข้าไป ใส่เข้าไปในท้อง หมักเอาไว้ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ทอดหมักเอาไว้ คอยดูหน้าบ้านเราไม่ได้ปิดบ้านไม่ได้ปิดร้าน เนี่ย เสร็จแล้วเนี่ย เนี่ยหมักไว้อย่างเงี้ยประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวค่อยทอด แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ